สวัสดีค่ะ MAIGAEW นะคะเนี่ยใหม่มีเดินทางจะไปพัทยาเราเลยจะทำคลิปแต่งหน้าในรถค่ะว่าวันนี้เราจะใช้อะไรบ้าง
ตอนนี้คือสภาพผิวหน้านะคะเดี๋ยวเรามาเช็คกันก็คือเริ่มมีเหงื่อเห็นเหมือนทุกคนบอกเลยว่า แต่ว่ามันก็มีแบบเป็นคราบนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกคือแป้งอ่ะไม่ใช้เป็นแป้งฝุ่น คือห้องเขาอะใหญ่มากเหมือนกันนะทุกคน ให้ดูแบบใหญ่ๆ ลานโล่งๆ โอ้ โหตรงนี้มันดูยิ่งแบบยิ่งใหญ่อลังการอะทุกคนคือตึกสูงมาก
สวัสดีค่ะ MAIGAEW นะคะเนี่ยใหม่มีเดินทางจะไปพัทยา เราเลยจะทำคลิปแต่งหน้าในรถค่ะว่าวันนี้เราจะใช้อะไรบ้างเพราะว่าเราไปพัทยาเนี่ยอย่างแรกเลยคือแดดแรงแล้วก็ลมร้อนมากๆมาแนะนำเครื่องสำอางที่ใหม่พกไปเที่ยวทะเลด้วยฝากทุกคนกดติดตามช่องใหม่ไว้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอคอนเทนต์กันต่อไป มาเริ่มบำรุงผิวก่อนอันนี้ก็คือตัวอลิเซ่ซึ่งถ้าแบบออกต่างจังหวัดหรือว่าพกพาไปข้างนอกเนี่ยหมายจะใช้เป็นแบบครีมซองเพราะว่ามันจะรู้สึกว่าไม่ได้หนักกระเป๋ามากแล้วก็ซื้อง่ายมากๆก็คือซื้อที่ 7-Eleven ได้เลยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะช่วยแบบ ความยืดหยุ่นของผิวรักษาความชุ่มชื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาความชุ่มชื้นในช่วงที่หน้าร้อนอ่ะมันจำเป็นมากๆค่ะทุกคน ก็คือ Nivea Sun Triple Protect Pink Radiant Watery Essence คือตัวนี้มี SPF 50 PA บวกๆนะคะทุกคนเขาผสมคอลลาเจนแล้วแบบว่าจะทำให้ผิวเราอ่ะกระจ่างใสขึ้น นี่ เนี่ยทุกคน เขาเป็นแบบว่าครีมกันแดดเนื้อน้ำนะคะจริงๆเราสามารถทาครีมกันแดดได้แบบโบกเข้าไปแบบเยอะๆได้เลยนะทุกคน ทาครีมกันแดดเสร็จแล้วปุ๊บอะก็ต้องรอให้น้องเซ็ตตัวสัก10นาที15นาทีมันอาจจะกระเดิดหน่อยนะทุกคน รอสัก10-15นาทีนะทุกคนเพื่อให้แบบครีมกันแดดมันเซ็ตตัวค่ะเพราะเวลาเราลงรองพื้นน่ะก็จะไม่เป็นคราบนั่นเองค่ะทุกคนมันก็จะได้แบบผิวมีความวาวมีความแบบฉ่ำ glow นะคะ ตัวนี้เลยก็คือเป็น base สีม่วงนะคะทุกคนก็คือสีม่วงเนี่ยเขาก็คือจะช่วยเรื่องปรับโทนสีผิวที่หน้าเราเนี่ยแหละทุกคนแต่ว่ามันจะใช้ไม่เยอะเพราะว่าของ Laneige อะกระจ่างใสขึ้นมามากๆอะไรเงี้ย ก็เป็น base นะคะ ขั้นตอนมันแค่เยอะเฉยๆทุกคน รองพื้นที่ใหม่ใช้ก็คือ L'Oreal True Match ตัวนี้เลยส่วนตัวใหม่รู้สึกว่าเขาแบบ เบาอะแล้วก็ติดทนนาน16ชั่วโมงเอาจริงๆก็คือแบบสีเขาดูแบบ ธรรมชาติมากๆอ่ะลงแค่นี้พอนะคะกดลงไป แบบให้ลุคแบบดูธรรมชาติดูหน้าเราไม่ได้หนักเกินไป แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามีบำรุงด้วยค่ะ ผิวเรากระจ่างใสขึ้น น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็คือใช้ได้ค่ะ แต่งไปมหาลัยได้ แต่งไปโรงเรียนได้นะเอาจริงๆเพราะว่าหมายรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบหนาเกิน มันก็จะได้แบบผิวหน้าประมาณนี้ทุกคนก็ได้อยู่นะ แล้วเดี๋ยวเราลงคอนซีลเลอร์นี่ว่าก็แต่งน้อยนะทุกคนหมายจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Peripera ตัวนี้เอาจริงๆคือหมายชอบมาก มีความแบบ ปกปิด รอยคล้ำใต้ตารอยสิวได้ดีงามมาก contour นะทุกคน อันนี้หมายใช้เป็นของ ODBO นะคะงามมาก แต่ถามว่าดีงามมากแต่ก็คือใช้อยู่ <laughs> แค่รูเดียวนะคะ รู้สึกมาก แต่ของยี่ห้อนี้หมายรู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรอะตัว creamy เขาไม่ได้แบบว่าหนืดอะค่ะ แล้วก็เบอร์ที่หมายใช้อะหมายรู้สึกว่าเขาแบบ พอดีกับสีผิวอะสองเฉดนะเบอร์1กับเบอร์2นะทุกคน ตัวเนี้ยตัว contour ตัวไฮไลท์อะหมายรู้สึกว่าเขาไม่หลุดระหว่างวัน แนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบครีมดีกว่าค่ะทุกคนหมายอะมีใช้เป็นตัวแบบฝุ่นใช่ป่ะหมายรู้สึกว่าแบบว่าแป๊บหนึ่งก็แบบ หลุดแล้วอะไรเงี้ยหมายจะใช้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ในการแบบควบคุมความมัน ตัวนี้รู้สึกว่าทาเราก็แบบไม่หนักหน้ารู้สึกชุ่มชื้นแล้วกันทุกคนมันไม่ได้แบบว่าแน่นเกินอะไรเงี้ยอยู่หน้า โอ้โอ ก็จะไม่ได้เน้นรูปทรงอะไรมากเราเน้นความเป็นธรรมชาติ อีกฝั่งหนึ่งของเขาจะเป็นมาสคาร่าหัวเล็กมากแล้วก็ ดีงามมากค่ะทุกคน เทคนิคของใหม่ก็คือจะชอบแบบปัดย้อนเพื่อให้รู้สึกว่าคิ้วเราอะดูปุยอะ ดูเยอะดูขนคิ้วตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อันนี้เลือกใช้เป็นของ Sivanna Color เบอร์ 04 นะคะ สีโทนอ่อนแบบนี้นะคะ นี่ ทั้งเปลือกตาแบบนี้นะคะ กลางประมาณเบอร์นี้นะคะทุกคน ตัวนี้คือ Alex Chain นะคะ แต่หมายจะใช้เป็นเบอร์สีเนื้อเนื้อแบบนี้ที่รู้สึกว่าแบบไม่ได้เวอร์มากก็คือแบบโทนเนื้อเนื้อแบบนี้นะคะ ตัว glitter ของแบรนด์เนี้ยหมายรู้สึกว่าหมายชอบมากคือเนื้อเขาอะแน่นมากทุกคนคือเนื้อ glitter แน่นมากแล้วก็ ไม่หลุดร่วงระหว่างวันเลย เหมือนเดิมนะทุกคนหมายจะใช้เป็น Brow It by น้องฉัตรเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คือ 2 in 1 Universal Mascara and Eyeliner คือตัวนี้เขาก็เป็น 2 in 1 ก็คือมีฝั่งหนึ่งเป็น eyeliner แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น mascara แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเน้น แค่ ปัด mascara นะคะ ถ้าเราอยากให้เรามี ขนตาที่เด่น ตอนนี้เราถึงจุด drop รถแล้วค่ะทุกคนใจเราก็คือไม่ได้อยู่ที่แต่งหน้าแล้วนะคะ เพราะว่าไปทะเลไปก็พยายามจะแบบว่า รู้สึกว่าอยากเน้นแค่ขนตาพอ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคนก็คือ มาเลือกเป็นสีลิปเป็นโทนออกชมพูแดง น่ารัก อ่ะเดี๋ยวเราจะลง งานแบบเลน ไม่ใช่ของแบรนด์ยูนะคะไม่รู้สึกว่าแบบสีเขาละเอียดมากสีแน่น อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ไปค่ะ แล้ว finish look ค่ะทุกคน
นี่อันนี้คือชั้นล็อบบี้อะทุกคนชั้นล็อบบี้แล้วก็แบบ นี่ แต่เมื่อกี้เราก็ถ่ายตรงนั้นไปแล้ว โรงแรมนะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้มาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักชื่อว่าดีวาลีอะไรอะ ดีวาลีจอมเทียนบีชนะคะ ก็คือเป็นโรงแรม ซึ่งตรงนู้นก็คือเป็นแบบ เดี๋ยวโฟกัสก่อน ตรงนู้นก็จะเป็นแบบวิวทะเลเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราก็ขออยู่ด้านในไปก่อนนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆก็คือมันไม่ได้แบบลมร้อนขนาดนั้นนะคะทุกคน แต่ว่าเมคอัพก็ยังคงแวววาวแล้วก็ยังคงติดทนนะคะ อันนี้คือไปเจอลมทะเลมาแล้วด้วยนะ ก็ไม่หลุดไม่ลอกนะทุกคนนะให้ดู มีกินข้าวไปแล้วนะคะ แต่ว่ากินข้าวในรถกินในรถไปแล้วด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวโรงแรมให้ดูกันนะคะ ว่ามีอะไรตั้งแต่เดินเข้ามา
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่โรงแรมดีวาลีจอมเทียนบีชนะคะ ก็คืออยู่ตรงพัทยานะคะทุกคน อันนี้เป็นห้อง วิวที่ใหม่แบบจองนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็คืออันนี้คือแฟนคือไปแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละโซนก่อนเลย อันนี้คือเข้ามาถึงปุ๊บคือเขาเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ เข้ามาปุ๊บนี่คือห้องน้ำห้องน้ำคือแบบสะอาดมากค่ะทุกคนฟูฟูก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน คือแสงในห้องน้ำคือดูดีมาก อันนี้ก็คือจะเป็นแบบวิวนี้ค่ะทุกคนก็คือเป็นอ่างนี่ไปดู มีอ่างนะคะ แล้วก็มีมูลี่ คือเราก็สามารถจะแบบดึงมูลี่ลงมาได้ ถ้าเราไม่อยากจะแบบ open เวอร์ขนาดนี้นะคะ เป็นอ่างอาบน้ำนะคะทุกคน เป็นอ่างอาบน้ำแล้วก็มีฝักบัวด้วย นี่แล้วก็อำนวยความสะดวกก็คือมีผ้าขนหนูให้นะคะทุกคน มีแก้วน้ำให้นะจ๊ะ แล้วก็ของใช้ตรงนี้พวก shower gel อะไรพวกนี้ก็มีให้นะคะ ก็มีพวก body lotion อะไรอย่างเงี้ยสบู่มี โอเค ก็ในห้องน้ำแสงดีมากค่ะทุกคน อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราพาไปดู อ่ะ อันนี้คือไหมมาวางของไว้เรียบร้อยแล้ว อาจจะเริ่มรกก็มี ตู้เซฟนะคะนี่ตู้เซฟเรียบร้อยแล้วก็มีถุงถึงอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีใบแจ้งว่าเราจะเอาอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเขาก็จะมีราคาบอกทั้งหมดนะคะโอเคมีไดร์เป่าผมไม่ต้องพกมานะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกกาน้ำร้อนมีกาแฟมี ลิปตันให้นะคะโอเคสำหรับผิวๆนะคะแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะตู้เย็นแบบมินิแล้วก็ข้างในนี้ก็จะมี ขวดน้ำให้2ขวดนะคะ ต่อมามาดูในโซนห้องนอนนะทุกคนอันนี้หมายเลือกเป็นเตียงแบบ king size นะคะก็จะเป็นแบบเตียงเดี่ยวเตียงใหญ่เลยนี่ก็คือแบบใหญ่มากนี่แล้วก็มีทีวีในห้องก็จะมีทีวีแล้วก็มีเก้าอี้น่ารักคือมุมถ่ายรูปน่าจะแบบน่ารักถ้าคนชอบแบบถ่ายรูปแบบโต๊ะเครื่องแป้งนะคะทุกคนแล้วก็เก้าอี้โซฟา ก็มีหมดทุกอย่างนะคะตรงนี้ไฟเฟยหัวเตียง โอเคอ่ะนี่อันนี้ก็คือไฟบนหัวเตียงก็คือสวยๆก็ประมาณนี้อันนี้คือแบบเห็นเลยห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะคือห้องเขาอะใหญ่มากเหมือนกันนะทุกคนนี่ ให้ดูแบบใหญ่ๆ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ราคาอ่ะเดี๋ยวก่อนจะพูดถึงราคาเดี๋ยวเราพาไปดูวิวก่อนอันนี้คือข้างนอกดูดีทุกคนคือนี่แค่แบบ ข้างนอกนะทุกคนนี่คือวิวในราคา 2,000 บาทนะทุกคนอ่ะดูคือแบบมีเก้าอี้ให้นะคะมีกลิ่นทะเลเลย อันนี้เราอยู่ชั้น 25 นะคะมีเก้าอี้
มีหนังที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดที่เมื่อกี้นักกีฬาที่เราขึ้นไปยืนฟังของเขา
อ๋อ
ทีมชาติ
ก็คือวิวสูงมากแบบไม่กล้ายืนอยู่ปากเท่าไหร่ อันนี้ location ก็จะได้ประมาณนี้แต่เวลาเรานั่งมองวิวทะเลก็ น่าจะประมาณ feel นี้ค่ะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูแบบขยายแบบมุมมองไปข้างล่างก็จะประมาณนี้เลย ตอนนี้แบบเป็นเวลาตอน น่าจะบ่ายมั้ง
บ่ายโมง
บ่ายโมงนะคะแดดแรงมากๆแล้วก็วันนี้เขามี น่าจะแข่งวอลเลย์บอลนะคะ ริมชายหาดนะคะนี่ก็คือวิวจากชั้น 25
เหมือนพัทยาเริ่มกลับมาคึกคักแล้วเนาะ
นี่ระเบียงก็มีเก้าอี้ ให้นั่งสองนะคะมีโต๊ะหนึ่ง ก็คือเพลินไปเลยจ้ะ นี่ แดดแรงมากทุกคน
แต่ไม่ร้อน
ใช่แต่ว่าไม่ร้อนเท่าไหร่
คือเหมือนแบบลมไม่ร้อน
อันนี้ก็จะเป็นพวกกระดาษพวกอะไรอะไรไว้ให้เราเรียบร้อยนะคะ โปรแกรมทีวีก็มีแบบรายละเอียดบอกนะชั้นอาหารมีอะไรบ้างนะคะ มีทั้งอาหารไทยฝรั่งก็มีนะคะ แล้วก็มีพวกผับด้วยปิดตี 2นะทุกคน อันนี้ก็คือเมนูอาหารที่ว่าเวลาเราสั่งขึ้นมากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราคาประมาณนี้ก็จะเป็นพวกอาหารไทยก็มีพวกอาหารฝรั่งก็มีพวกสเต็กสปาเกตตี้ก็มีนะทุกคน ราคาก็ตามอะไรนะพี่ภู
ตามสถานที่อะครับ
เออตาม
ถ้าอยู่เซเว่นก็น้ำเปล่าก็ขวดละ10 บาท15 บาทครับ
เออ นี่เราไปชั้น 38 เป็น DIB เหรอ เรียกไม่ถูกเลย
ดูดิเป็นโคตรเร็วเลย
ลิฟต์เร็วมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือยังนะ เปิด6 โมง
อ๋อเป็นร้านอาหารแบบนี้
6 โมง
เปิด6 โมง
ตรงนี้ก็น่าจะแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะดินเนอร์
ใช่
evening เป็นอาหารเย็น เปิดประมาณ6 โมง เปิดตั้ง6 โมงจนถึงตี 2นะจ๊ะ ข้างบนนี้ก็เป็นพวกเหมือนค็อกเทล พวกอะไรนะแบบพวกค็อกเทล พวกอาหารที่แบบสเต็กอะไรแบบสู่ชั้นพื้นล่าง อันนี้คือสูงสุดแล้วก็คือ สูงเวอร์ ตอนนี้เราไปชั้น 5นะคะ ก็จะเป็นแบบพวกสระว่ายน้ำอยากเห็นเหมือนกัน แต่ว่ารู้ว่า
แล้วก็ massage and spa
นี่ค่ะออกมาอันนี้ก็จะเป็น จบเลยค่ะ ติด โอ้โห คือสระ ของที่นี่นะคะ
ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นของสระว่ายน้ำเลยล้วนๆแล้วก็มีพวกแบบเครื่องดื่มจำหน่ายด้วยนะคะ
น้ำโล่งๆ
แต่ชั้นนี้ฝรั่งจะเยอะหน่อยเขาชอบมาอาบแดดตรงนี้คือแดดลงดีงามมาก
โอ้โหตรงนี้มันดูยิ่งแบบยิ่งใหญ่อลังการอะทุกคนคือตึกมันสูงมาก เชื่อดิ อ๋อทางนี้ก็จะเป็น ลงไปละ
ที่นี่ก็จะมีอาหารเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ให้นะคะ แล้วก็มีโซนเด็กๆ ก็คือแบบมีของลงของเล่นนิดๆหน่อยๆอ่ะเอาจริงๆก็คือตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยไม่เคยอยู่โรงแรมได้นานมากขนาดนี้นี่คือแบบ
นี่ก็จะอยู่ชั้นนี้ นี่ไงมีของเล่นอัครความบันเทิงของเด็กๆนี
on tour ทั่วโรงแรม่มากๆ
swimming pool beachfront นะคะที่อ๋อ นี่คือออกมาอุ้ยสวยนะทุกคน
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบด้านข้างของโรงแรมนะทุกคน ตรงนี้ถ่ายรูปสวยมาก แต่เอาจริงๆโรงแรมนี้ก็คือแบบ activity เขาก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะ
อ๋ออันนี้คือ อุ้ย
มีทั้งฟิตเนสด้วย
restaurant ก็จะประมาณนี้ วิวดีอ่ะ
อืม
โอ้โหทุกคนนี่คือเราอยู่แบบโคตรสูงแบบน่าจะแบบอยู่บนแบบสูงแบบนู้นเลยอะ ก็ นี่วิวงามมากเนี่ยจะเป็นฟิตเนสนะคะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะไป เหมือนจะเป็นร้านกาแฟแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีอาหารอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน เราพักเบรกช่วงบ่ายสองกินเค้กก่อนค่ะทุกคนคือใหม่สั่งเป็นสตรอเบอรี่เค้กช็อกโกแลตเย็นไปอีกหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นที่ของ โรงแรมเลยแต่จะอยู่ตรงหน้า front หน้าตรงริมถนนเลยทุกคน นี่อันนี้คือสตรอเบอรี่เค้กที่เราแบบเลือกกันนะทุกคนเป็นไง อันนี้คือช็อกโกแลตคือช็อกโกแลตสีเข้มมากทุกคนเลย ช็อกโกแลตสีเข้มมากสาว เค้กนะทุกคน อ่ะให้ดู นี่ให้เนื้อเค้ก กินของหวานแล้วมักมีความสุข อันนี้ ไก่กระเทียมไก่ซอสกระเทียมค่ะทุกคนนี่ แล้วก็มีไอไชเท้า นี่น่าจะเป็นแบบครีมซอสสักอย่างแล้วก็กิมจิ
อันนี้เป็นวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ คือดีงามมากแล้วก็วิวสวยมาก เอาจริงนะทุกคนคือนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบว่ากินเที่ยวพักผ่อนแบบอยู่แต่โรงแรม แล้วก็หา activity ข้างนอกน้อยที่สุดแล้ว ห้องที่ใหม่นอนจะเป็นวิวชั้น 25 คือจะไม่ได้สูงเกินเวอร์ขนาดนั้น แต่ว่าก็สูงใจสั่นพอสมควร ตรงนี้เนี่ยจะเห็นตรงพระอาทิตย์ตกนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นก็คือจะอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เป็นมื้อเย็นแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ใหม่ก็เติมปากนะคะ แต่ว่าเซต makeup อย่างอื่นคือไม่ได้เติมเพิ่มนะ มันอาจจะแบบมีหลุดบ้าง แต่ว่าหน้าก็เริ่มมานิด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 เดียวจริงๆค่ะทุกคน แต่ว่าถามว่าตกร่องไหมก็มีตกร่อง เพราะว่าแป้งที่ใช้มันไม่ได้เป็นแป้งแบบว่าไว้สำหรับแบบปกปิดขนาดนั้นนะทุกคน อันนี้ก็ทาปากเพิ่มนะคะ เพราะว่าหลุดระหว่างวันนะคะ เพราะว่ากินของมันนั่นเองทุกคน
อันนี้คือใหม่ยังไม่ค่อยหิวมากก็เลยแบบว่ามาสั่งกินแบบสัก 3 เมนูนั่งกินไปกินมาเริ่มเพลินทุกคนก็เลยไปที่ริมหาดนะคะร้านนี้คือคนต่อคิวเยอะมาก 1วันแล้วก็กินอาหารอิ่มมากๆเลย
อาหารที่โรงแรมเขาคืออร่อยนะรสชาติคือเข้มข้นเลยแหละ ปลาหมึกย่างสั่ง อ่ะจบ Morning วันที่2นะคะทุกคนเมื่อวานก็คือแบบกินเยอะมากๆเลยแล้วมาตื่นมาเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้านะคะว่าเดี๋ยวเราจะ แวะคาเฟ่นะคะเห็นว่ามีคาเฟ่เปิดใหม่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปแวะนะคะลง งานผิวกันก่อนเลยอันนี้ก็คือทาครีมบำรุงไป เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมีเวียตัวนี้เหมือนเดิมนะคะตัวนี้ก็จะได้ลุคผิว glow นะทุกคนเหมือนเดิมอันนี้ก็ลงไปเลย นะคะความเยิ้มหรือว่าความมันอะส่วนตัวใหม่รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบมากมายแล้วก็ตัวเนี้ยแอบไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนผิวมันมากสักเท่าไหร่นะคะทุกคน glow มันมีความฉ่ำมันมีความมันเห็นไหมมันจะแตกต่างมาต่อกันที่รองพื้นของ L'Oreal True Match ตัวนี้ก็คือสีเขาจะออกเป็นสี neutral มากๆสีแบบเหมาะกับผิวไปเลยกลืนกับผิวไปเลย tap นะคะ แล้วก็ถ้าตรงไหนที่เราแบบอยากจะปกปิดเพิ่มเติมก็คือบิวเพิ่มได้นะคะแต่ตัวเนี้ย ถ้าคนแบบเน้นการปกปิดอาจจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาจะมีความโปร่งแล้วมันก็จะแบบไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นเดี๋ยวเราจะใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดอีกทีหนึ่งใช้คอนซีลเลอร์ของ Peripera เหมือนเดิมนะคะ ที่มันมีจุดบกพร่องก็บิวเพิ่มไปนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือไม่เป็นคราบระหว่างวัน ถ้าดูจากคลิปถ้าดูจากเมื่อวานเราก็คือไม่แทบจะไม่ หลุดเลย ตัวนี้เป็นซันคูนะทุกคนของซันสีก็คือเขาจะช่วยแบบปลอบประโลมผิวตอนเวลาเราเจอแดดนั่นเองเพราะว่าเขามีส่วนผสมของอะโลเวล่าเมื่อวานคือใช้แล้วคือใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องใช้แป้งพับอื่นต่อก็โอเคอยู่แล้วก็รู้สึกว่าไม่หนักหน้ามากแล้วก็เหมาะกับการที่เราแบบมาทะเลแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าหน้าไม่เหนียวเลยใช้ตัวนี้ในการแบบ set makeup ก็ทำให้ติดทนอยู่นาน ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยค่ะ เขียนแค่แบบหางคิ้วพอนะทุกคน ผิวอุยขึ้นมาตั้งๆนะคะ จะใช้อายแชโดว์ของซีวานาเหมือนเดิมนะคะทุกคน ให้ทั่วเปลือกตานะคะ อายไลเนอร์เลยค่ะ ตัวนี้คือเขา 2 in 1 นะทุกคน พกพาง่าย นี่เราก็จะยาวมาเลย
เติมไฮไลท์นะคะแต่แบบมันจะใช้เป็นไฮไลท์แบบสีออกทอง แต่ว่าอันนี้จะทำให้ผิวเราดูแบบดู glow ขึ้น สีเขาจะออกแบบธรรมชาตินิดนึงทุกคน ทำให้ feel เหมือนแบบเราบ่มแดดบ่มแดด รู้สึกวาวขึ้นมาทันที จบสุดท้ายทุกคนก็คือทาลิปสติก ก็คือวันนี้ใหม่จะแบบทาออกโทนชมพูไปรับกับแก้มเลย ก็คือใช้ของแบรนด์นี้นะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ของเคที่อีกทีหนึ่งก็คือจะใช้ gloss คือเรียกว่า gloss lock lip ของเขาอะค่ะ ก็เลยจะใช้ตัวนี้ รอน้องเซตตัวอีกนิดนึง เราก็จะมาใช้ของเคที่ในการแบบล็อกสีลิปนะคะ อันนี้ใหม่ชอบ gloss เขามาก รู้สึกแวววาวมาก แล้วก็ไม่ติดแมสเลย Finish look ค่ะทุกคนก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ในวันนี้ก็คือ หน้าที่พร้อมที่จะออกแดดแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าบางเบากำลังดี แล้วก็แบบไม่เยอะ และที่สำคัญเนี่ย จากที่เมื่อวาน test ดูแล้วเนี่ย วันนี้ก็แบบมั่นใจได้เลยว่าไม่น่าจะหลุดระหว่างวันแน่นอนค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยว ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เป็นเวลาตอนนี้ประมาณ 11:30 นนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เรากำลังเดินทางไปที่คาเฟ่ซึ่งตรงนี้เป็นคาเฟ่ใหม่ ชื่อว่า House of Benedict ซึ่งเขาบอกว่าเหมือนจะมีค่าเข้า100 บาท อันนี้ที่อ่านรีวิวมานะคะ ก็เลยเราอยากไปดูอยากไปรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพราะเขาบอกว่าที่เนี่ยคือถูกใจพวกสายชอบถ่ายรูป แล้วก็ส่วนน้ำเนิ้มอะไรเงี้ยไม่รู้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างในให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ House of Benedict นะทุกคน มีที่จอดรถคือที่จอดรถก็คือเยอะอยู่พอสมควร อันนี้ก็คือเราจะต้องไปซื้อตั๋วของเขาก็คือแบบเดี๋ยวเราไปดู ตกคนละ 100 บาทนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นแบบส่วนลดให้กับเครื่องดื่มข้างในหรือว่าแบบอาหารเมนูข้างในอะไร เหมือนเป็นลานกลางที่แบบทุกคนจะมาถ่ายรูปกัน ที่นี่เป็นคาเฟ่ใหม่แลนด์มาร์คใหม่ของพัทยาก็คือชื่อ House of Benedict นะคะทุกคน เขาจะเป็นสไตล์นอร์ดิกผสมโมเดิร์นผสมอินเดียนเบาๆอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะถูกใจสายแบบชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยทุกคน ที่นี่เนี่ยก็จะมีพวกเครื่องดื่ม มีทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มพวกแบบชานมไข่มุกกาแฟอะไรเงี้ยมีค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีอาหารด้วยก็เป็นอาหารเบาๆเบาหรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือพวกเบอร์เกอร์ยำส้มตำก็มี แต่ว่าเขาจะเป็นร้านเล็กๆนะทุกคน
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนี่คือแบบว่าอากาศมันอบๆอ่ะมันก็จะร้อนๆมากๆแล้วก็ดูเมคอัพก็คือ ให้ดูโฟมใกล้ๆอาจจะมีหลุดนิดหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะติดทนอยู่แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันไม่ค่อยได้เยอะมากเนี่ยอันนี้รู้สึกเลยว่าแป้งคุมมันดีงามมากนะเอาจริงๆ เนี่ยแล้วก็ไม่หลุด ปากทุกอย่างยังอยู่ครบนะทุกคนแล้วก็ทุกอย่างอายไลเนอร์ยังไม่หลุดคิ้วยังไม่หลุดถือว่า ประสิทธิภาพของเครื่องสำอางก็คือกันน้ำกันเหงื่อได้ดีงามอยู่ปะแต่ตรงเนี้ยก็จะมีเหงื่อเยอะมากเห็นปะแต่คิดว่าน่าจะมีคราบแป้งมีปะ
ไม่มี
เดี๋ยวดู ก็จะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป เดินเดินเดี๋ยวหาน้ำกินกัน ตอนนี้เราสั่งชานมไข่มุกพ่นไฟค่ะทุกคน คือตอนนี้ถ้ามาใช่ไหมก็จะได้ส่วนลด20 บาทต่อ1แก้ว ก็ถือว่าข้างในอ่ะทุกคนก็คือมุมถ่ายรูปเยอะมากคือถ้าใครแบบชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แนะนำค่ะทุกคนก็คือแบบก็น่ารักดีถูกไหม นี่แต่หน้าเมคอัพไหนก็ยังอยู่ดีนะทุกคนเอาตรงๆ
อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับ 2 วัน 1 คืนที่พัทยานะคะ ก็โอเคอยู่นะทุกคนก็คือได้ที่พักที่ดี อาหารก็อร่อยนะคะ แล้วก็ได้เที่ยวแลนด์มาร์คใหม่ในพัทยาด้วย
สิ้นสุดทริปค่ะทุกคนก็คือตอนนี้ก็คือกลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ แล้วก็เมคอัพเนี่ยถามว่ามีหลุดไหมมันแน่นอนอยู่แล้วมันอาจจะต้องมีหลุดเพราะว่าวันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะมันพอสมควร แต่ถ้าดูใกล้ๆก็คือ
แทบจะไม่ค่อยแบบแป้งเปิ้งอาจจะไม่ค่อยหลุดมากสักเท่าไหร่แต่ว่าปากเนี่ยหลุดแน่นอนเพราะว่าหนึ่งก็คือมีการไปกินก๋วยเตี๋ยวมาด้วยแล้วก็ไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะตั้งแต่ตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นนะคะแล้วก็ตอนแต่งหน้าเนี่ยตอนนั้นประมาณ 10:30 นนะคะก็คือรอบเดียวไม่ได้เติมต่อเลย ฉะนั้นก็ประมาณนี้ถามว่าหลุดไหมก็คงมีบ้างนะคะเป็นคราบไหมก็มีบ้างเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบ หน้ามันเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าเอาจริงๆก็คือเอาอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าจะเติมระหว่างวันถ้าสมมุติว่าเราจะต้องเติมอีกอะไรเงี้ยก็คือเติมแป้งนิดหน่อยก็ได้ค่ะแต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่หลุดค่ะเมคอัพ